สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแพงสวัสดี เอฟ ซี หลาอุ้งสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแม่แฟนหมอลำทุกท่านครับผม วันนี้เรามาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่น เราจะไปเว้าข่าวเรื่องเล่าวต่างๆของ อีหลาอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเพชรแพงวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับกดไลค์ กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการได้ช่องเพื่ออีหลาอุ๋งอิ๋ง เรื่องเล่าอีหลาอุ๋งอิ๋งดีเรื่องเล่าสาวน้อยเพชรแพงจะมานำเสนอเรื่องเล่าศิลปินของ วงการหมอลำมานำเสนอพี่น้อง ได้ฟังได้ ชื่นชมกันครับ อาจบางมุมมองอาจจะช่องอื่นอาจจะว่ามีมุมมองนี่อาจจะช่องผมอาจจะมี หรือว่าอาจจะซ้ำกันก็แล้วแต่กันไปกับฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ซอยเบิงซอยแย่งน้ำเด้อครับเด้อ เอาละวันนี้เรามาพูดถึงข่าวข่าวก็คือ ข่าวนี่ก็คือข่าวอ่าความอึ้งของผมก็คือ ช่องใหญ่ช่องสื่อใหญ่พี่น้องช่องสื่อใหญ่ตีข่าวอีหลาของอิงเฮา ก็คือช่องอมรินทร์พี่น้องอ่องอมรินทร์นี่ตีข่าวอย่างใหญ่ว่าอีหลาของอิง สร้างบ้านสร้างหยังขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ เรื่องดราม่งดราม่าเรื่องขึ้นบ้านใหม่ นำเสนอข่าวอีหลาของอิงเฮานี่แหละครับเป็นความปัง ความปังที่ อีหลาอุ๋งอิงเฮายังมีกระแสอยู่กระแสแห้งอยู่ตอนนี้ก็คือนัก สำนักข่าวจังไดเวทวงบันเทิงไหนก็อยากนำเสนอข่าวอีหลาอุ๋งอิงเพื่อที่จะจะได้ยอด ยอดไลค์ยอดวิวนะพี่น้องยอดที่จะนำเสนอข่าวบ่แม่นจะช่องอมรินทร์ช่อง อย่างสื่อใหญ่อย่างไทยรัฐเพิ่นกล่าวไปลงกันพี่น้องเพิ่นก็ไปลงช่วง วาไรตี้บันเทิงหรือว่าช่องงานข่าวบันเทิงต่างๆ สำหรับการส่องอมรินทร์ที่ผมเห็นนี่ เขาก็ให้พื้นที่ของน้องแบบเต็มหน่วยแล้วกัน พี่น้อง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันว่าเพิ่นว่าจังได
หมอลำสาวที่ก็บอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศในตอนนี้เลยนะฮะสำหรับคุณอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ล่าสุดเนี่ยเจอดราม่าเขาบอกว่าโดนคุณอุ๋งอิ๋งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางคุณอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็พอทราบว่ามันมีดราม่าอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าบูลลี่อะไรลักษณะไหนแต่ว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องนี้ทางบอสโจเนี่ยเขา take action อย่างรวดเร็วเลยนะบอสโจหัวเรือใหญ่เนี่ยก็ได้มีการเรียกประชุมทั้งหมดเลยเพื่อลงโทษอย่างเด็ดขาดนะครับรวมไปถึงไม่ให้ยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยถ่ายทำอีกต่อไปนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าอันนี้น่ายินดีเลยนะฮะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นคือการทำความฝันสำเร็จคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งสร้างบ้านนะฮะแล้วก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณจอยตัวเลขมูลค่าบ้านเนี่ยโอ้โห
อ๋อ อืม
น่าอิจฉามากเก้า
ยังไง
ล้านบาทฮะ
โอ้โห
หลังมาเริ่มเทิมเลยตรงนี้
อูฟูสุด
เออ นะฮะ เรียกได้ว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องน่ายินดีเลยก็คือเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก
ๆอื
นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นความฝันที่อยากทำมานานแล้วเหมือนกัน
ม
แล้วก็
อุ๊ยชุดนี้สวยเหมือนเหมือนเจ้าหญิงเบลเนาะเออ
เออชุดนี้สวยอยากใส่ไหม มีความคลับคล้ายคลับคลานะครับ แล้วก็แต่ว่าเรื่องบทเนี่ยจริงๆทางบอสโจ
เป็นไงพี่น้อง หลังจากหน้าเบิงข่าวที่อ่าแอดอ่าที่บ้านนอกเอาใหม่พี่น้องเบิงนี่นี่ครับ คือความ น่ารักความตะลึงแบบความตื่นตันใจที่สำนักข่าวยังใหญ่เพิ่นมาให้ เอาความความหมายก็คือ เพิ่นได้สนใจอีหล่าเฮาซ้ำเสนอข่าวอีหล่าเฮาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าสำนักข่าวใหญ่สำนักข่าวทุกสำนักข่าวไม่ว่าจะสำนักทีวีพูหรือสังกะสางสำนัก นี่ครับความปังของอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนเขาก็เล่นอยู่ไอ้ ร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะกะบรรยากาศกะคนเต็มอาญาคือเก่าครับผม คนเต็มอาญาเก่าอีหล่ากะเพลงนี่ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ร้องอ่าเซ็กซ่าวก็คือ ผู้บ่าวคนแรกบ่ได้ฟังโดนล่ะพี่น้องแต่ว่าน้องก็ร้องออกมาอย่าง เสียงอุ๋งอิ๋ง กับเสียงแผ่นกับเสียงอัด คือกันครับพี่น้องบ่หนีกันเลยเผลอๆเสียงสดม่วนกว่า แม่นบ่ครับผมฟังมาหลายรอบมาเปรียบเทียบกันนี่ เสียงสดอาจจะม่วนกว่าเสียงในแผ่นเลย นี่แหละครับผมเรื่องเอาเรื่องเล่าอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องเรื่องเล่าต่างๆตอนนี้สาวน้อยเพชรแพร่กระเด่นอยู่โซนภาคอีสานเนาะครับนอกจากเป็นงานเจ้าภาพซะส่วนใหญ่กะพอท่านได้เขามากรุงเทพก็อีกพุ่นล่ะครับ ประมาณต้นเดือนธันวาหรือประมาณนั่นล่ะเขาคอยมาเบิ่งคิวกันว่าจะเข้ามากรุงเทพตอนไหน คลิปนี้กับว่ามีหยังพี่น้องกับความเคลื่อนไหวของ อีหลาอุ๋งอิ๋งไห่คืออึ้งซื่อซื่อซื่อยักษ์ใหญ่ยัง เป็นลงข่าวอีหลาอุ๋งอิ๋งเรื่องบ้านเขาเนาะวันอันนี้แหละครับก็เลยเอามาฝากพี่น้อง กะฝากช่องบ้านนอกออนชอนด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละคลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ